สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่ถูกขนานนามว่าเป็น เอฟ สิบหก เวอร์ชันญี่ปุ่น นั่นก็คือ Mitsubishi F-2 ซึ่งกำลังเป็นที่สนใจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะในประเทศไทยที่เริ่มมองหาเครื่องบินรบรุ่นใหม่เพื่อทดแทนเครื่องบินเก่าที่ใช้งานมานานหลายสิบปี และ Mitsubishi F-2 ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าจับตามองในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Mitsubishi F-2 เป็นผลลัพธ์จากความร่วมมือระหว่างประเทศญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกา โดยมีพื้นฐานมาจากเครื่องบิน เอฟ สิบหก Fighting Falcon แต่ได้รับการปรับแต่งในหอลายจุดให้เหมาะสมกับความต้องการของกองกำลังป้องกันตนเองญี่ปุ่น ตัวลำเครื่องมีขนาดใหญ่กว่า เอฟ สิบหก และใช้วัสดุผสมคอมโพสิตเพื่อลดน้ำหนักและเพิ่มความแข็งแรง มีเทคโนโลยีขั้นสูงที่ออกแบบมาเพื่อการปฏิบัติภารกิจทั้งโจมตีและป้องกันทางอากาศ สิ่งที่โดดเด่นของ F-2 คือเรดาร์ เอ อี เอส เอ หรือ Active Electronically Scan Array ซึ่งในยุคที่มันเปิดตัวถือว่าเป็นเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นแรกในเครื่องบินรบสายพันธุ์ตะวันตก ระบบเรดาร์นี้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะไกลและติดตามเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกันได้อย่างแม่นยำ อีกทั้งยังมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และการป้องกันตัวเองที่ล้ำสมัย ในด้านสมรรถนะ F-2 ใช้เครื่องยนต์ General Electric เอฟ หนึ่งหนึ่งศูนย์ จี อี หนึ่งสองเก้า ซึ่งให้แรงขับสูงสุดถึง สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ปอนด์ทำให้สามารถบินด้วยความเร็วสูงสุดกว่า สอง มัคและบินในระยะทางไกลกว่า แปดร้อย กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ นอกจากนี้ยังสามารถบรรทุกอาวุธได้หลายรูปแบบ ทั้งจรวดอากาศสู่อากาศจรวดอากาศสู่พื้นรวมถึงระเบิดนำวิถีแบบแม่นยำสูง สำหรับประเทศไทยการจัดหาเครื่องบินขับไล่ใหม่เพื่อทดแทน เอฟ สิบหก เอ บี ที่ประจำการมาตั้งแต่ยุค แปดสิบ เอส ถือเป็นเรื่องเร่งด่วนและ Mitsubishi F-2 ก็กลายเป็นชื่อที่ได้รับการพูดถึงมากขึ้น โดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบหก ที่มีรายงานว่ากองทัพอากาศไทยได้เริ่มศึกษาความเป็นไปได้ในการจัดหาเครื่องบินที่มีสมรรถนะใกล้เคียงกับ เอฟ สิบหก แต่มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยกว่า ข้อได้เปรียบของ F-2 คือความคุ้นเคยในการปฏิบัติการร่วมกับระบบของ NATO และสหรัฐอเมริกา ซึ่งประเทศไทยเองก็มีระบบสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาอยู่แล้ว อีกทั้งเครื่องบินรุ่นนี้ยังมีประสบการณ์ใช้งานจริงในกองกำลังป้องกันตนเองญี่ปุ่นมาอย่างยาวนาน ทำให้ข้อมูลเกี่ยวกับการบำรุงรักษา ความทนทานและความสามารถในสนามรบมีความชัดเจน แม้ว่า Mitsubishi F-2 จะหยุดสายการผลิตไปในปี สองพันสิบเอ็ด แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาญี่ปุ่นได้เสนอความร่วมมือใหม่สำหรับประเทศพันธมิตรที่สนใจในโครงการปรับปรุงหรือผลิตซ้ำเครื่องบินรุ่นนี้ ภายใต้การถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วน ซึ่งนับว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับไทยในการเพิ่มศักยภาพทางเทคโนโลยีการบิน โดยเฉพาะหากมีการผลิตหรือประกอบบางส่วนในประเทศไทย ก็จะยิ่งช่วยส่งเสริมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศอีกด้วย ในด้านราคานั้นเดิมที Mitsubishi F-2 มีราคาสูงกว่า เอฟ สิบหก พอสมควรโดยราคาต่อเครื่องอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์อเมริกา ซึ่งสูงกว่า เอฟ สิบหก รุ่นมาตรฐานเกือบเท่าตัวอย่างไรก็ตาม หากมีการผลิตใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก และได้รับความร่วมมือจากญี่ปุ่น ราคาต่อหน่วยอาจลดลงได้บ้าง โดยขึ้นอยู่กับจำนวนที่จัดซื้อและข้อตกลงระหว่างประเทศ อีกประเด็นที่น่าสนใจก็คือความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นในด้านยุทธศาสตร์และการป้องกันประเทศ ที่มีแนวโน้มใกล้ชิดมากขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ทั้งในด้านความร่วมมือทางเศรษฐกิจ การฝึกร่วมทางทหารและการแลกเปลี่ยนข้อมูลทางด้านเทคโนโลยีความมั่นคง ซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจส่งผลให้การจัดหา Mitsubishi F-2 กลายเป็นทางเลือกที่มีความเป็นไปได้มากขึ้นสำหรับกองทัพอากาศไทย แน่นอนว่าในการพิจารณาจัดซื้อเครื่องบินรบใหม่ รัฐบาลไทยยังต้องคำนึงถึงอีกหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงบประมาณความเข้ากันได้ของระบบเดิมในกองทัพ ความสามารถในการซ่อมบำรุงและการถ่ายทอดเทคโนโลยีซึ่งล้วนเป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาอย่างรอบด้าน ในขณะเดียวกันการมี Mitsubishi F-2 เข้ามาในฝูงบินของไทยก็อาจช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันน่านฟ้าและการปฏิบัติการเชิงรุกในภูมิภาคได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเผชิญกับความท้าทายด้านความมั่นคงจากหลายทิศทาง โดยรวมแล้ว Mitsubishi F-2 คือเครื่องบินขับไล่ที่มีความสามารถสูง เทคโนโลยีล้ำสมัยและมีศักยภาพในการเสริมสร้างอำนาจทางอากาศของไทย หากมีการจัดหาและใช้งานอย่างเหมาะสม อนาคตของกองทัพอากาศไทยในปี สองพันยี่สิบหก ก็อาจเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่เข้มแข็งและพร้อมรับมือกับภัยคุกคามใหม่ๆได้ดียิ่งขึ้น ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมหากชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ